เรื่องเล่ามีอยู่ว่า มีลิงเด็กตนหนึ่ง นามว่าหนุมาน เขาหิวมาก เขาสามารถเลือกกินผลไม้อะไรก็ได้ในป่า แต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเขาเหมือนโดนมนต์สะกด และสิ่งนั้นก็คือมะม่วงลูกโตที่กำลังส่องแสงวิบวับ หนุมานก็ได้ทะยานสู่ท้องฟ้า เพื่อที่จะไปลิ้มรสชาติของมัน แต่เขาก็พบว่ามันไม่ใช่มะม่วง แต่เป็นดวงอาทิตย์ร้อนแรงที่กำลังแผดเผา เหล่าทวยเทพได้ยินเรื่องนี้เข้า จึงรวมตัวกันเพื่อลงโทษเขา และได้ยึดพลังพิเศษของหนุมานไป และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไปติดตามต่อ ใน Monkey Man 16 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ Monkey Man เป็นผลงานชิ้นแรกของ Dev Patel ที่เขาทั้งกำกับ เขียนบทและนำแสดงเอง และได้คุณจอแดนเพียว ที่มีผลงานกำกับอย่าง Get Out และ Nope มาเป็นโปรดิวเซอร์ ตั้งแต่ที่ผมได้ยินข่าวถึงการสร้างหนังเรื่องนี้ ผมก็ตั้งตารอมากเลยครับ เพราะโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ Dev Patel ซุ่มทำมาตลอด 10 ปี และผมได้ยินข่าวมาหลายอย่างมาก มีทั้งเรื่องที่ Dev Patel แสดงฉากสตันท์เองเกือบทั้งหมด จนเขาได้รับบาดเจ็บไปหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นนิ้วเท้าหัก ไหล่หลุด ดวงตาติดเชื้อ ไปจนถึงแขนหัก ในช่วงแรกที่เริ่มการถ่ายทำ หรือแม้กระทั่งในระหว่างการถ่ายทำฉากแอคชั่น ที่มีกล้องพังไปหลายตัว ทำให้บางซีนต้องถ่ายด้วย GoPro หรือ iPhone เนื่องด้วย budget ที่มีอยู่อย่างจำกัด เนื้อเรื่องของ Monkey Man เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องการจะแก้แค้นคนที่สังหารแม่ของเขาในวัยเด็ก ในตัวหนังก็ได้แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนถึงสังคมที่แบ่งชนชั้นและการกดขี่จากสังคมชั้นสูง จนเป็นที่มาถึงการปฏิวัติทางสังคมที่นำโดยคิด นักสู้นิรนามรับบทโดย Dev Patel ถึงแม้ว่าตัวหนังจะมีกลิ่นอายของหนังเรื่องจอห์นวิกค่อนข้างสูง เพราะตัวหนังทั้งสองเรื่องนี้มีโครงสร้างเดียวกัน เป็นหนังแนว One Person Army ก็คือตัวเอกบุกไปที่รังตัวร้ายคนเดียว และถล่มจนราบคาบ แต่สิ่งที่ทำให้ Monkey Man นั้นแตกต่างและโดดเด่นกว่า ก็คือการผสมผสานระหว่างเรื่องราวเข้ากับวัฒนธรรม และตำนานเรื่องเล่าของอินเดียได้อย่างกลมกลืน และในส่วนของการแสดง Dev Patel ก็ทำได้ดีมากๆในบางซีนที่ไม่มีบทพูด เราก็สามารถรับรู้ได้ผ่านแววตาของเขา ว่าตัวละครของเขานั้นรู้สึกยังไง หรือคิดอะไรอยู่ รวมไปถึงการออกแบบฉากแอคชั่นที่ดูแล้วสัมผัสได้เลยว่า เขานั้นได้ตั้งใจสร้างและออกแบบมันมาได้อย่างทุ่มเทสุดๆ ไม่แพ้หนังแอคชั่นเรื่องอื่นๆ และยังใส่ความดิบความเถื่อนเข้าไป เพื่อเพิ่มความสมจริง โดยการให้ตัวละครสามารถนำสิ่งของทุกอย่างที่มีอยู่รอบๆตัวมาเป็นอาวุธ และในเรื่องของเสียงเอฟเฟกต์ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงเตะต่อย มีด หรือเสียงกระดูกหัก รวมไปถึงเพลงประกอบในแต่ละฉาก ก็มีการผสมผสานระหว่างดนตรีสมัยใหม่ และดนตรีพื้นบ้านของอินเดีย แต่ก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ส่วนตัวผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ นั่นก็คือเรื่องของการถ่ายภาพแบบใช้ handheld ซึ่งการนำเทคนิคนี้มาใช้ในฉากแอคชั่นมันไม่ได้ผิดอะไร แต่ในกรณีนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าในบางซีนภาพมันเหวี่ยงเกินไป จนทำให้คนดูโฟกัสไม่ถูกว่าณขณะนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง และในส่วนข้อดีของเรื่องงานภาพ ผมต้องยกให้กับการถ่ายแบบ long take ในฉากแอคชั่นหลายๆฉาก ซึ่งทำออกมาได้สะใจและอิ่มเอมมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมอบเครดิตส่วนหนึ่งให้กับคุณจอร์แดนเพียว ที่ชุบชีวิตหนังเรื่องนี้จากการโดนเทโดย Netflix เนื่องด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง จึงทำให้หนังเรื่องนี้ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ และรอให้พวกเราไปสัมผัสกัน 16 พฤษภาคมนี้ MONKEY MAN
Hopefully you guys will come along for the ride with us.